และคลิปนี้นกจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงแมมขนแมวยังไงให้ได้ดูดอกกันเยอะๆแบบนี้ค่ะ สืบเนื่องมาจากว่านกลง ภาพแมมขนแมวชุดนี้บ่อยมากนะคะ บนเพจ Facebook ของนกแล้วก็มีเพื่อนๆถามนกมาเยอะเหมือนกันว่าเลี้ยงยังไงให้ได้เห็นดอกค่ะ เคล็ดลับมีไม่มากเลยค่ะ เพียงแค่ได้รับแสงแดดเยอะๆ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ แล้วก็มันเปลี่ยนดินทุกๆหนึ่งปี เพราะว่าแมมขนแมวเนี่ยค่อนข้างที่จะโตเร็ว เพราะฉะนั้นก็เป็นแคคตัสที่ ชอบนะคะ ชอบปุ๋ยชอบอาหาร วิธีที่จะทำให้เขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอ เพื่อนๆควรที่จะมีโรงเรือนแบบนี้ จริงๆไม่ต้องใหญ่แบบนี้นะคะ เล็กๆก็ได้ แต่ว่าให้ได้รับแสงแดดตรงกลางนะคะ กลางแจ้งนั่นเอง และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เราเนี่ยต้องหมั่นเปลี่ยนดินให้เขาทุกๆหนึ่งปีนะคะ เพราะว่าอย่างที่นกบอกไปว่าแมมขนแมวเนี่ยโตเร็วมาก และถ้าแน่นเต็มกระถางแบบนี้แล้ว ควรที่ขยับไซส์กระถางให้ใหญ่กว่านี้ด้วยค่ะ เพราะว่าอันนี้คือแน่นเต็มแล้วนะคะ เต็มพื้นที่เลย เมื่อเวลาที่ถึงเวลาแบบนี้แล้ว ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนกระถางเขานะคะ เขาก็จะไม่โตไปไหน บางครั้งอาจจะไม่ออกดอกให้เราดูด้วยนะคะ เปลี่ยนกระถางก็เลือกกระถางที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องใหญ่มาก ก็คือเหลือพื้นที่จากต้นไม้ของเรา เพราะว่าอีกไม่นานเขาก็จะโตจนล้นกระถางมิดกระถางแบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะแตกหน่อออกมาแล้วล้นกระถาง อันนี้กระถางใหญ่ของนกก็ได้เวลาเปลี่ยนแล้วเหมือนกัน อันนี้ที่นกชี้อยู่เป็นหน่อนะคะ เป็นแคคตัสแมมอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เวลาโตขึ้นเนี่ยแตกหน่อได้เก่งมาก แตกกอได้เก่งมากนะคะ บางคนก็จะเด็ดหน่อเนี่ยไปชำต่อเพื่อที่จะขยายพันธุ์ แต่ว่าบางคนก็นิยมเลี้ยงแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยค่ะ วันนี้นกเลือกกาบมะพร้าวสับไว้รองก้นกระถางเพราะว่า หาง่ายแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ วัสดุทดแทนอย่างอย่างอื่นก็มีพวกหินภูเขาไฟ หรือไม่ก็ถ่านดำ ถ่านดำก็ได้ราคาก็ถูกหาง่ายนะคะ แต่ถ้าเป็นหินภูเขาไฟ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะหายากแล้วก็ราคาสูงก็อันนั้นยังไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องหาถึงขั้นนั้นก็ได้นะคะ อันนี้นกก็จะใช้กาบมะพร้าวสับแล้วก็ฉีกให้เล็กลงนะคะ แล้วก็พร้อมหินภูเขาไฟเบอร์เล็กสุดด้วยค่ะ เพราะถ้าใช้หินภูเขาไฟอย่างเดียวนะคะ ก็จะลอดไปสู่รูก้นกระถางนะคะ เพราะว่าหินภูเขาไฟของนกเนี่ยเบอร์เล็กเกินไป นี่ก็ใส่แบบนี้นะคะ ว่ารองก้นกระถางเพื่ออะไรนะคะ ก็รองเพื่อไม่ให้ดินปลูกแคคตัสลอดลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็เพื่อให้โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ดินปลูกแคคตัสลงไปเลยค่ะ ดินปลูกก็เป็นดิน ที่เป็นสูตรมาตรฐานก็ได้นะคะ ดินปลูกแคคตัสสูตรมาตรฐานก็ได้ โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็วค่ะ แต่ไม่ใช่ดินสวนถุงละยี่สิบบาทนะคะ อันนี้เราต้องมาทำดินใหม่นะ จาก จากนั้นนะคะ ขนแมวเราไม่ควรที่จะจับเขาด้วยมือเปล่าค่ะ ก็ควรที่จะมีที่คีบน้ำแข็งหรือว่าอันนี้ก็คือ ใช้กระดาษแข็งก็ได้นะคะ หรือกระดาษอ่อนแล้วพับหลายๆรอบก็ได้ เพราะว่าหนามของเขาเนี่ยเป็นตะขอเกี่ยวเนื้อเราเนี่ยเจ็บมากเลยนะคะ หลายๆคนไม่อยากเปลี่ยนกระถาง เพราะแบบนี้ จากนั้น เราก็ ค่อยๆนะคะ สลัดดินออก ก่อนที่จะเปลี่ยนกระถางควรที่จะงดน้ำสักหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนเมื่อดินแห้งเนี่ยจะทำให้รากของเขาไม่เน่าเวลาที่เขาไปดูดซึมน้ำใหม่จากกระถางใหม่จากดินใหม่นะคะ เอาดินเก่าออกบ้างนะคะ ไม่ต้องหมดก็ได้ อันนี้ไม่ต้องตัดรากแล้ว เพราะว่ารอบแรกตัดรากไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะ โคนก็จะใหญ่นิดนึงค่ะ จากนั้นขุดหลุมนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะใส่ปุ๋ยออสโมโคสลงไป และทำให้เราวางแคคตัสได้โดยที่เขาไม่ล้มนั่นเองนะคะ ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่นกบอกไปว่า หนามเนี่ยเกี่ยวนะคะ ไม่ควรที่จะจับเขาด้วยมือเปล่านะคะ ใช้ไม้หรือว่าตะเกียบเข้ามาประคอง ห้ามใช้มือเลยนะคะ ถ้าใช้มือเนี่ยเจ็บแล้วเดี๋ยวเข็ดแล้วเดี๋ยวไม่อยากจะเลี้ยงแล้วนะคะ ก็พยุงลำต้นค่ะ ให้ลำต้นตรงๆ แล้วก็อยู่จุดศูนย์กลางจะได้เกิดความสวยงามนะคะ กระถางที่นกใช้กระถางใหม่ที่ใช้นะคะ ก็เผื่อออกมานิดนึง ไม่ได้เผื่อเยอะนะคะ เผื่อนิดหน่อยค่ะ ประมาณหนึ่งเซนครึ่ง ประมาณนั้นนะคะ จากขอบกระถางไปถึงต้นไม้ อันนี้เราก็โรยหิน โรยหินโรยหน้ากระถางนะคะ หินอันนี้วันนี้ไม่มีนะคะ ก็ร่อนทรายเอาเม็ดใหญ่ๆมาโรยได้นะคะ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นหินสวยๆก็ได้ เพราะว่า จุดประสงค์ของเราเพื่อที่จะพยุงลำต้นค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ซื้อไม้มาจากที่ร้านใหม่ๆแล้วก็แน่นกระถางสองนิ้วแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยหรือถ้าซื้อมาแล้วเห็นวัสดุแล้วมันไม่เหมือนของเราที่เราคุ้นชินนะคะก็สามารถเปลี่ยนได้เลยเพราะว่าถ้าเป็นวัสดุปลูกที่เราชินเนี่ยเราจะรู้เวลาที่เรารดน้ำควรจะรดวันไหนนะคะ เมื่อได้ดินใหม่แบบนี้ปุ๋ยใหม่แบบนี้นะคะอีกไม่นานเขาก็เจริญเติบโตแล้วก็ออกดอกให้เราได้ชื่นชมแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะการเปลี่ยนดินแคคตัสที่ แน่นกระถางนะคะหลังจากนี้อีกหนึ่งอาทิตย์เราค่อยรดน้ำค่ะต่อจากนี้เขาก็จะค่อยๆดูดซึมสารอาหารใหม่ๆที่เกิดจากดินใหม่นะคะแล้วก็ปุ๋ยที่เราเพิ่งใส่ลงไปทีนี้ก็จะงอกงามขึ้นไปนะโตเร็วมากนะคะสำหรับแมมขนแมวนี่อันนี้แค่ หนึ่งปีกว่าๆนะคะจากหัวเล็กๆแบบเมื่อกี้นะคะที่นกเปลี่ยนกระถางหนึ่งปีกว่าก็จะได้เท่านี้แล้ว อันนี้ก็เป็นต้นที่นกชำจากต้นเล็กๆเท่ากับที่นกเปลี่ยนกระถางเมื่อกี้เลยนะคะ ไม่ได้ซื้อมานะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูลักษณะหน่อที่เราสามารถเด็ดไปขยายพันธุ์ได้นะคะคือถ้าเพื่อนๆมีแล้วอยากจะขยายพันธุ์ก็สามารถเด็ดหน่อไปได้เลยหรือใครจะเลี้ยงแบบเป็น แบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะหน่อรอบๆอะค่ะ เราสามารถเด็ดไปได้ ต้นเล็กก็มีหน่อนะคะแต่ว่าหน่อยังเล็กอยู่ยังไม่สามารถเด็ดได้เห็นไหมคะ แต่ถ้าต้นใหญ่เนี่ยเด็ดได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่อยากจะขยายพันธุ์สามารถเด็ดได้แต่ของนกเนี่ยนกชอบที่จะปลูกให้มันเป็นฟอร์มกอนะคะก็จะเกิดความสวยงามเวลาที่ออกดอกก็จะออกดอกทุกๆหน่อเลยนะคะ นี่แบบนี้เห็นไหมคะเวลาออกดอกสวยงามมากนะคะสำหรับแมมขนแมวเนี่ยสามารถออกดอกให้เราดูได้ทุกๆฤดูกาลเลยค่ะทุกๆฤดูฝน ร้อนนะคะหนาว สรุปนะคะเคล็ดลับง่ายๆในการเลี้ยงแมมขนแมวให้ได้ดูดอกตลอดทั้งปีก็คือมันเปลี่ยนดินทุกๆหนึ่งปีนะคะแล้วก็ขยับไซส์กระถางด้วยเวลาที่เปลี่ยนดินนะคะแล้วก็ให้ได้รับแสงแดด เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันภายใต้โรงเรือนใสโรงเรือนไม่จำเป็นต้องเป็นแบบใหญ่ๆเหมือนของนกก็ได้นะคะโรงเรือนที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเองก็ได้แต่ควรที่จะได้รับแสงแดดกลางแจ้ง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแล้วก็พรางแสงด้วยสแลนนั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะที่ซื้อแมมขนแมวมาแล้วยังไม่ได้เห็นดอกลองสังเกตของตัวเองดูนะคะว่าเต็มกระถางแน่นกระถางหรือยังหรือว่าวัสดุปลูกของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ ถ้ายังไม่เห็นดอกนกก็แนะนำให้เปลี่ยนดินนะคะถ้าซื้อมานานแล้วนะคะก็จะได้เห็นดอกแบบนี้เพื่อที่เขาจะได้ดูดสารอาหารเพิ่มเติมนั่นเองหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ใครนะคะที่กลัวการเปลี่ยนกระถางแมมขนแมวที่มีหนามเยอะๆนะคะ ก็สามารถนำคลิปของนกไปดูเป็นการสาธิตวิธีการเปลี่ยนกระถางง่ายๆนะคะ โดยที่ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะคะ ดูได้เลยนะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีความรู้เพิ่มเติมก็สามารถเม้นเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากจะสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงดูแคคตัสนะคะ ก็สามารถเม้นลงมาด้านล่างค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ